สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อธนภัทร ชาวสูงเนิน ชื่อเล่นชื่อสุนะคะ เป็นนักธุรกิจของบริษัทไอยราแพลนเน็ตนะคะ ตอนนี้ดำรงอยู่ที่ตำแหน่งโกค่ะ พี่เป็นคนอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าที่บ้านฐานะไม่ดีนะ เป็นลูกชาวนานะคะ
อืม
แล้วก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ พี่ออกจากบ้านมาตอนอายุ 15 ปี
ค่ะ
นะคะ แล้วพี่ก็มาทำงานประจำอยู่ในนวนคร
อืม
นะคะ 10 กว่าโรงงานที่พี่ทำอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะทำตั้งแต่ค่าแรงวันแรก62 บาท จนล่าสุดนะคะ
อืม
พี่ได้รับค่าแรงในวันละ1,000 บาทในตำแหน่งผู้จัดการ
ค่ะ
นะคะ ถ้าถามว่าวันนี้ในตำแหน่งผู้จัดการกับเงินเดือน 30,000 บาท กับคนที่มีการศึกษานิดเดียวเนี่ย คุมคนตั้ง 6,000 กว่าคนเนี่ย น้องว่ามันโอเคไหม แต่ พี่มีจุดเปลี่ยน ทำงานประจำเนี่ย พี่ขยันมากเลยนะคะ พี่อยากได้ตังค์เพิ่ม แล้วพี่ก็อยากรวย พี่ทำทุกอย่างเลยนะคะ
อืม
พี่ขายของเปิดท้ายขายของนะคะ
ค่ะ
ขายของผ่อน แล้วก็ขายทุกอย่างที่สามารถจะขายได้ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ เป็นกุนเชียง เป็นหมูยอ
อืม
อะไรพี่ทำหมดนะคะ ควบคู่กับการทำงานประจำ
ค่ะ
แต่พี่ก็ไม่มีเหลือ ไม่มีเงินเก็บ แต่พูดง่ายๆ ก็ไม่ได้รวยสักทีนึงนะคะ
อืม อืม
จน 23 ปีผ่านไป พี่จึงรู้ว่าเฮ้ย มันคงไม่ใช่แล้ว และอายุมากขึ้น นะ แล้วก็มีแต่ความเครียดเข้ามาในชีวิต
อืม
เครียดมากนะคะ อายุมาก ความรู้น้อย เจ้านายก็แบบเร่งบีบเราน่าดู ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้พี่เนี่ยได้มา ศึกษางานเครือข่ายโดยการแนะนำของพี่สาว จุดเปลี่ยนเลยวันนั้นเนี่ยพี่ไปอบรมคอร์ส URTMS กับอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ
อ๋อค่ะ
ที่ นครสวรรค์นะคะ พี่ไปจากกรุงเทพนะไปเรียนที่นครสวรรค์
ค่ะ
พี่ไปฟังอาจารย์ชาญวิทย์คุยอยู่ทั้งวัน พี่ได้กลับมาคือสิ่งหนึ่ง สิ่งว่าเราต้องคิดเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันนั้นพี่กลับมาพี่ตัดสินใจลาออกทิ้งเงินเดือน 30,000 บาท พี่บอกกับสามีพี่เงินเดือนน้อยกว่า 20,000 บาท พี่ก็บอกว่าถ้าวันนี้ตัวพี่เนี่ยทำไม่สำเร็จ
อืม ค่ะ
นะคะ เลี้ยงได้ไหม ไม่เข้าร้านเสริมสวย
อืม
ไม่ซื้อเสื้อใหม่ ไม่ใช้ตังค์ถ้าทำไม่สำเร็จนะแต่วันนั้นนะพี่มั่นใจตัวพี่เนี่ยมาก
<laughs> ค่ะ อืม
พี่ว่าพี่มีความสามารถมากกว่าที่จะมานั่งรับเงินเดือน 30,000 บาท ช่างกล้าไหม แต่แฟนพี่ก็จะคิดนิดนึง แต่เขาก็รู้สึกว่าชีวิตมันเป็นของพี่ พี่จะทำอะไรมันน่าจะให้พี่ตัดสินใจได้เอง
อืม ค่ะ
คือเขาจะให้เกียรติพี่และพี่ก็ให้เกียรติเขา เราจะไม่คิดอะไรสวนทางกันหรือว่าอะไรกันตลอด คือถ้าพอใจทำก็ทำ ถ้าไม่ผิดศีลธรรมแล้วก็ไม่ผิดจรรยาบรรณ ไม่ผิดกฎหมายทำได้หมดเลยเธอ
อืม
แล้วพี่ก็รู้สึกว่า พอหลุดพ้นจากการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วเนี่ย ชีวิตมีค่ามากจริงๆ
รู้สึกยังไงบ้างพี่จังหวะนั้น
ชีวิตมีค่ามากจริงๆ
อืม
นะคะ ชีวิตเป็นของเราจริงๆ
อืม
เราสามารถจัดสรรได้จริงๆ ชอบมากนะคะชอบมาก
ชอบมาก
มันออกจากกรอบเลยนะคะ
ค่ะ
เข้าไปในสมมติตอนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ อยู่ในบริษัท มันเล็กนิดเดียวเองน้อง
อืม
นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันนิดเองมันไม่กว้างมันไม่เยอะเราไม่รู้อะไรมากไปกว่าใคร
ค่ะ
ทุกวันนี้พี่เดินเข้าไปบริษัทไปหาน้องหาพี่หาเพื่อนหาคนเก่าๆที่เรารู้จัก ปัญหาเดิมค่ะเรื่องเดิมค่ะ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับความคิดทุกอย่างเดิมๆทั้งนั้นเลยซึ่งผิดกับเราที่เราก้าวมาไกลแล้วเราพ้นแล้วเรารู้อะไรมากมายเราเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกเยอะแยะมากมายไม่ใช่อยู่แคบๆรู้สึกภูมิใจตัวเองค่ะเรารู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกนะงานนี้ถ้าวันนี้เราอยู่กับงานประจำเราอาจจะทิ้งโอกาสช่วงนั้นไปเลยของชีวิตก็ได้เราอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาส
อืม อืม ค่ะ
รีบคว้าจัดสรรก่อนเลยค่ะมันไม่ยากอย่างที่เราเคยคิดเลยเราเคยคิดว่ามันเป็นหัวคิวเราเคยคิดว่ามันเอาเปรียบกันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ใครทำใครได้พี่มาที่หลังคนแนะนำพี่ก็สามารถมีรายได้แซงเขาได้พี่ว่ามันเปิดโอกาสดีเพราะว่ามันไม่บล็อกโครงสร้างไม่จำเป็นว่าวันนี้มาก่อนมาหลังคนมาก่อนจะต้องได้มากกว่าเสมอไปนี่คือสิ่งที่พี่ชอบ
ค่ะ อืม
คือทุกคนก็จะแบบประมาณว่าชื่นชมเรามากนะคะคือว่าอึ้งนะคะแต่พี่กำลังจะบอกว่าใครก็สามารถทำได้
อึ้งเลย ค่ะ อืม
ถ้าวันนี้พี่สุทำได้ทุกคนทำได้หมด พี่ไม่ได้มีพื้นฐานการศึกษามาดีไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรมา จุดเปลี่ยนของพี่มันอยู่แค่ความคิดของพี่เท่านั้นเอง พี่อยากจะบอกว่าทุกคนทำได้ถ้าพี่ทำได้น้องหลายๆคนพี่ก็ชวนมาทำด้วยกันมีล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีลาออกคนหนึ่งแล้วพี่ก็จะสอนเขาแนะนำเขาให้เขาไปได้ถูกทางแล้วก็ทำให้ถูกวิธี
อืม
ค่ะสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พี่ตัดสินใจลาออกอาจารย์ชันวิทย์บอกว่าความสามารถของเราถูกคนอื่นตีตา โอ้ถูกใจโดนใจมากแล้วมันเรื่องจริงแล้วว่าเราเก่งมากเลยนะทำไมเรามันนั่งให้เขาตีตาค่ะ
อืม อืม
กะค่าตัวค่าแรงให้ตัวเราเองคือพี่คิดนะอันนี้คือความคิดของพี่นะตอนนั้น3
อืม ค่ะ
เดือนแรกที่พี่ทำอยู่ทดลองทำพี่ก็ได้แสนแล้วค่ะ
โอ้ อืม
แต่ว่าช่วงนั้นที่3 เดือนนะคือเป็นการทำที่พี่ยังมีความรู้สึกว่าพี่มีคนมีวัตถุดิบในกำมือคือขายของได้บริหารงานได้แต่หลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยเป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่แล้ว
ค่ะ อืม
จะไปหาใครจะอะไรพี่ก็งงอยู่นานมากเลยนะตื่นมาเคยปุ๊บปุ๊บแต่งตัวอาบน้ำท่าไปทำงานทำอย่างเงี้ยอยู่23 ปีแต่วันนั้นตื่นมาเอ๊ะเราจะไปทางไหนก่อนคิดตั้งหลักเป็นอย่างเงี้ยอยู่เกือบอาทิตย์ไปไหนไม่ถูกขับรถก็ไม่เป็นเดินทางก็ไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะไปไหนไม่เป็นไม่รู้เส้นทางไม่รู้สักอย่างเลยแต่ว่าพี่ก็หัดขึ้นรถตู้ขึ้นรถเมล์เพื่อที่จะเข้าออฟฟิศพี่ใช้ออฟฟิศเป็นฐานในการทำงานเพราะว่า
อ๋อค่ะ
พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่ากำลังใจทุกอย่างคนมันเหมือนกันมันเหมือนเราอยู่ที่นั่น พี่ก็อาศัยออฟฟิศเป็นที่ทำงานนะคะก็อาศัยใช้การ motivate แล้วก็การสร้างกำลังใจแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดกันกับหลายๆรูปแบบจนเป็นพี่ทุกวันนี้ ได้ร่วมงานกับคุณกัมปนาทบุญราศี
ค่ะ
เห็นความสามารถของแก
ค่ะ
เชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนเก่งมากในความรู้สึกพี่นะเก่งมากยอมรับ
ค่ะ
วันดีคืนดีเขาก็มาบอกว่าเขาจะเปิดบริษัท นะคะอยากชวนพี่สุมาร่วมด้วย เชื่อไหมคะพี่ไม่ได้คิดอะไรมากเลยพี่คิดอย่างเดียวว่าโอเคไปคุณโก้ช่วงนั้นพี่มีรายได้อยู่ก็หลัก 2-3 แสนแล้วนะคะต่อเดือน ค่ะได้ทิ้งมานะคะแล้วพี่ก็มาเริ่มงานใหม่ที่นี่
ค่ะ
จะบอกยังไงดีมันเป็นความประทับใจมาด้วยความศรัทธาตัวบุคคลสองท่าน
ค่ะ
นะคะอาจารย์ชันวิทย์นะคะกับคุณกัมปนาทบุญราศีนะคะ
อืม
สองคนเป็นคนที่ทำให้พี่สุรู้สึกว่ากล้าที่จะยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เรากำลังทำล่าสุดก็คือสโมสร เราทำสโมสรชื่อสโมสรพลังไอยรานะคะ
อืม
เราเพิ่งเริ่มทำกันแล้วได้ผลตอบรับกลับมาดีมากนะคะ
ค่ะ
เรตติ้งดีมากทุกคน happy แล้วก็ทุกคนได้ขวัญกำลังใจในการทำงานในส่วนของสโมสรเนี่ยก็จะมีผู้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็จะมีเทคนิคการทำงาน
ค่ะ อืม
ให้กับทุกคนนะกลับไปใช้ในการทำงานได้จริง ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่ผู้บริหารเขาก็ได้วางนโยบายไว้ว่าเราจะต้องทำโน่นนั่นนี่อีกเยอะเลยนะคะ
อืม
สนุกมากเลยมันมากชีวิตมันเหมือนเป็นชีวิตของเราจริงๆนะคะกับไอยราขอบคุณมากเลยที่เขาให้พี่สุได้มีโอกาสได้เริ่มต้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะเขาก็รับฟังเราถือว่าวันนี้เขาให้เกียรติคนไม่มีการศึกษาคนหนึ่งนะพี่รู้สึกว่าเป็นความภูมิใจกับตัวพี่เองเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เข้ามานะคะมาศึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องการตลาดนะคะแต่เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยพี่ต้องขอชมอาจารย์ปรัชญาคงทวีเลิศ
อืม
สุดยอดมากนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ศึกษาอาจารย์อยู่ในห้องแลบอาจารย์ทดลองสินค้าตัวนี้ค่ะใช้เวลานะคะทดลองงานเนี่ยมาแล้ว10
ค่ะ
กว่าปี
อืม
อาจารย์เป็นถึงด็อกเตอร์
ค่ะ
อาจารย์อยู่ในห้องแลบ
ค่ะ
นะคะห้องแลบราคาเป็นหลายสิบล้านพี่ทดลองแล้วพี่ประทับใจ
ค่ะ
นะคะพี่ลุยเลยนะอาจารย์ปรัชญาคงทวีเลิศเก่งมากนะคะเก่งมากแต่ที่ทุกคนจะต้องเข้าใจคือเรื่องของการตลาดวันนี้จะทำธุรกิจถ้าเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไรบ้างแล้วเราจะได้อะไรบ้างวันนี้ในไอราแพลนเน็ตมาศึกษาก่อนก็ได้ถ้าชอบแล้วถูกใจแล้วค่อยลงทุนกันแล้วค่อยทำไอยรามีระบบรองรับให้พี่น้องทุกคนทำงานง่ายคุณจะได้รอยยิ้มกลับไปแล้วก็ความสุขกลับไปแน่นอนนะคะจากไอยราแพลนเน็ต
อืม อืม
พี่ใช้หัวใจทำงานจริงๆ
อืม
พี่ใช้ความรักจริงๆ
ค่ะ
ค่ะน้องพี่ทุกคนจะสัมผัสได้ จะบอกยังไงดีมันเป็นความรักมันไม่ใช่แค่การทำงานทุกคนมีปัญหาครอบครัวก็พึ่งพี่ได้
อืม
ทุกคนมีปัญหาเรื่องอะไรมาทุกคนก็พึ่งพี่ได้อันนี้พี่ไม่ได้คุยแต่ว่าพี่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆ
ค่ะ
พี่สามารถแก้ปัญหาให้กับน้องทุกคนได้
อืม
จุดเดียวเลยที่พี่สุ แก้ปัญหาไม่ได้ใช้อะไรมากเลย คุยเรื่องความคิด เป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
ช่วยกันแก้ปัญหา วันนี้ความถูกความผิดอยู่ที่เราคิด
ค่ะ
ถูกไหมคะ เวลาทุกคนพูดอะไรมา ความจริงต้องเป็นอย่างนี้ ความจริงของใคร ความจริงของเรา
ของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ แต่ไม่รู้ความจริงของคนอื่นหรือเปล่า
อืม
นะคะ ก็โอเค ก็รู้สึกว่าเราก็อยู่กันอย่างมีความสุข
ค่ะ
ที่ไอยราเนี่ยที่พี่อยู่ได้เนี่ย เพราะว่าพี่มีความสุข มีรอยยิ้ม
อืม
ไม่ใช่สตังค์ที่ได้ ไม่ได้สตังค์ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเราอยู่ได้ด้วยความสุขของเรา มีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้มนะคะ คิดจะสร้างร่วมกันในวัฒนธรรมที่ดี
ค่ะ
จรรยาบรรณที่ดี
อืม
ไม่มีอะไรนอกไปกว่านี้ ที่นี่เราอย่างที่บอกค่ะ ความรักจริงๆ ความสุขจริงๆ สนุกค่ะ มีแต่รอยยิ้มนะคะ
ค่ะ
เผอิญเราได้ผู้บริหารที่เขามีแนวคิดที่ดีนะคะ มีวิสัยทัศน์ และเขาเข้าใจงานเครือข่ายนะคะ
อืม
แล้วก็ได้คนชำนาญการ มีความชำนาญมากๆ ในเรื่องของการฝึกอบรมนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ที่น่านับถือมาก ตอนนี้สายงานพี่นะคะ จากพี่ลงไปน่าจะประมาณ 3-4 พันรหัสได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าพี่โชคดี พี่ได้ร่วมเพื่อนได้น้อง ได้ผู้ร่วมงานที่ดีนะคะ ก็ได้ผู้แนะนำได้ upline นะคะ ที่น่ารักคุณสำราญศรีวรพัฒน์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีทีมงานที่ไว้ใจเรา แล้วก็เข้ามาร่วมงานกับเรา สายงานถึงได้งานถึงได้เกิดไวขนาดนั้น เป้าหมายของพี่ พี่อยากให้ทีมงานของพี่ที่ตามพี่มา ทุกคนนะคะ ตอนนี้ที่พี่เห็นพี่มีอยู่ในหัวพี่ก็ประมาณ10คน นะคะ ก่อนสิ้นปีหยิบเงินล้านเหมือนกัน มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่พี่เริ่ม ทำงานเครือข่ายแล้ว ประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่ได้เลยเนี่ย ความสุข นะคะ กับครอบครัว แม่พี่มีลูก6คน พี่เป็นลูกคนที่6 พี่เกิดมาเนี่ย พ่อพี่เสีย พี่เกิดมาเพียงเดือนเดียวพ่อพี่เสีย และพี่น้องทุกคนห่างกันคนละปีคนละปีคนละปี แม่พี่ลำบาก ภาพที่พี่เห็นมาจำติดตามมาตั้งแต่เกิด แม่พี่รับจ้างเกี่ยวข้าว แม่พี่รับจ้างตักดิน แม่พี่ทำงานก่อสร้าง ทำอยู่อย่างเงี้ยจนพี่จำความได้ แล้วก็จำภาพนั้นมาตลอด จนพี่ไม่ยอมเรียนหนังสือ เพราะว่าพี่ไม่อยากรบกวน ไม่ใช่ไม่อยากรบกวน อยากช่วย นะคะ คือสรุปง่ายๆ แม่พี่ลำบาก แต่ณวันนี้งานเครือข่ายทำให้แม่พี่ พูดว่าภูมิใจในตัวลูก ตอนนี้แม่ไม่อยากตายเลย ชีวิตแม่รู้สึกว่าพี่แม่มีความสุขที่สุด คือสิ่งที่ได้เป็น เรื่องของแม่เนี่ยเป็นเรื่องที่พี่ภูมิใจที่สุด นะคะ ถ้าคุยถึงแม่แล้วนี่พี่แบบว่ามันตื้น มันตีนะคะ แม่พี่ภูมิใจกินอิ่มนอนหลับ อยากได้อะไรได้ อยากได้อะไรโทรมากริ้งเดียว พี่วิ่งทันทีเลย เพื่อจะให้เขาได้มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม ทุกวันนี้เขาจะทำอะไรที่เขาชอบพี่ให้ทำหมดเลยนะคะไม่เคยห้ามหรือไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
ซึ่งผิดตอนสมัยทำงานประจำ ตอนนี้จะเอาอะไรกิ้งมาอยากได้ตังค์ทำบุญได้เลย อยากจะสร้างห้องน้ำให้วัดเอาได้เลย อยากจะอะไรคือขอให้บอกนะคะ ก็คุยตลอดในเรื่องนี้กับความสำเร็จครั้งนี้กับงานเครือข่ายที่พี่ได้รับ ก็คือ คำชมของแม่ พี่ภูมิใจ
ค่ะ
พี่ภูมิใจนะคะพี่ภูมิใจมากแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวของพี่นะคะก็มีความสุขมากขึ้นไม่มีเสียงดังใส่กัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีโมโหใส่กัน
ค่ะ
พี่กับสามีพี่ทำร่วมกันนะคะ
ค่ะ
พี่ทำงานเครือข่ายพี่ลาออกมาได้3 เดือน พี่ก็ให้เขาลาออกตามมาด้วยแล้วก็มาเริ่มงานกับพี่พี่ออกมาลุยแล้วให้เขาอยู่เป็นหลัก
อืม
ตอนนี้เราลุยด้วยกันไปไหนไปด้วยกันตลอดก็สามีพี่คุณสุรพลชาวสูงเนินนะคะชื่อเล่นชื่อพี่กี้มันมีความสุขมากขึ้นที่นั่งรถมาด้วยกันสมัยก่อนที่ไปทำงานประจำเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครคนใดคนหนึ่งตื่นสายสัก 2-3 นาทีหรือช้าเนี่ยมันคือเบี้ยขยันหายเลยนะ
อืม
หน้าหงิกใส่กันตั้งแต่เช้ายันเย็นเจอกันก็จะโมโหใส่กันตลอดประมาณว่าเบี้ยขยันหายนึกออกไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเบี้ยขยันจะออกกี่โมงจะตื่นกี่โมงจะอะไรได้หมดขอให้เราไปตรงตามนัดเป็นพอนะคะตรงนี้ก็มีความสุขแล้วในเรื่องของลูกพี่
ค่ะ
เนื่องจากว่าพี่ขาดเรื่องการศึกษานะพี่อยากเติมเต็มนะคะเมื่อปีที่แล้วจากงานเครือข่ายพี่ก็ได้ส่งลูกสาวพี่เนี่ยไปเรียนที่อเมริกาเนี่ย1 ปีนะคะไปหาความรู้ไปอะไรก็ได้ที่ลูกอยากได้นะคะได้เลยค่ะเป็นสิ่งที่ชดเชยความที่พี่ขาดนะคะก็เป็นความภูมิใจอีกความภูมิใจหนึ่งมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะกับตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจนะคะหรือกำลังมองหาช่องทางเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ถ้าจะเลือกงานเครือข่ายขอฝากบริษัทไอยราแพลนเน็ตนะคะเพราะบริษัทของเรามีความพร้อมทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายเพียงเวลา 4 เดือนนะคะที่บริษัทเปิดทำการเราสามารถรับรางวัลจากสมาคมช่างภาพและสื่อมวลชนนะคะคือบริษัทเครือข่ายดาวรุ่ง ดิฉันและทีมงานพร้อมดูแลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ มาเป็นต้นสายกับพวกเรากับบริษัทไอยราแพลนเน็ตนะคะ มาร่วมงานกับเราสองคนสิคะ
มาร่วมงานกับเราสองคนสิครับ We care, we share, we go.
We care we share we
Yes.